ควรทำ สิ้นปีนี้แล้วคาบเกี่ยวปีหน้าดีไหม ใช้ไพ่นี้แหละ สนุกดี มันเห็นภาพชัด อันนี้เป็น random ภาพรวม จะเปิดสักกิจกรรมเปิดสัก6ใบ ใครชอบอันไหนหรือใครจะรันทำกิจกรรมตามนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขออ่านพลังงานก่อนว่าถ้าเราทำทั้ง6ใบนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเรา เดี๋ยวเราไปดูใบสุดท้ายกันด้วย โอเคมา เอาเป็นไอเดียสนุกสนุกเผื่อบางคนแบบยึดติดกับสิ่งเดิมๆอาจจะมีไอเดียจากไพ่ไปทำอะไรสิ่งใหม่ๆบ้างก็ได้ช่วงนี้นะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับเจตนารมณ์ของคุณชิวๆสนุกอ่ะ ขอดูใบแรกว่าไพ่แนะนำให้คุณทำอะไร มันก็เหมือนกับไม่รู้จะกินอะไรอ่ะแล้วก็ทำเมนูอาหารไว้แล้วก็จับฉลากขึ้นมามันก็เป็นความสนุกสนุกแบบนั้นอย่าไปกังวลมันเยอะ ใบ แกล้งทิกเกอร์ เอ้า ให้คุณไปหยอกให้คุณไปแกล้ง ให้คุณไปแซวเล่น กับน้องหมาน้องแมวกับเด็ก อันนี้คือการหยอกเอิญนะ จริงๆทิกเกอร์มันคือการแกล้งกันแบบ เหมือนการแซวการแกล้งการแหย่ นั่นแหละ ใครทำอยู่ แต่ไม่ต้องไปทำเขาแรงไปแบบไปจั๊กจี้เขาบ้างไปเล่นกับเขาบ้างนะคะไปหยิกแมวไปอะไรประมาณนี้ แมวรับจบน้องหมาน้องแมวรับจบแม่หมอคิดว่ากิจกรรมเนี้ยเพราะคุณคงไม่ได้ไปแกล้งคนหรอก คนส่วนใหญ่ที่ติดตามแม่หมอไม่ค่อยพบปะผู้คนอยู่กับน้องสัตว์น้องหมาน้องแมวน้องหมาน้องแมวรับจบฉันว่าแล้ว มันสะใจดีคุณทำมันอยู่ แม่หมอเป็นโรคเหมือนกันช่วงนี้ต้องเติมแมวทุกๆชั่วโมงถ้านั่งไลฟ์อยู่แล้วแมวหายไปชั่วโมงต้องเดินไปเอามาแล้วแมวแม่หมอเป็นไรไม่รู้เขาไปคลุกตัวเองมาเป็นตัวสีส้มเลยคือขอเล่าเช้ามืดวันนั้นค่ะปิดไฟทั้งบ้านแล้วตื่นมาเช้ามืดตี 5ใช่ไหมก็ตื่นมาจดบันทึกเรื่องสมาธิไปอุ้มแมวมานอนเล่น แล้วก็อุ้มแมวขึ้นไปหาน้องน้องบอกเอ็งไม่รู้หรอว่าตัวมันสีส้มคุณพระฉันเอามันขึ้นที่นอนไปแล้วพอเปิดไฟนะคุณเอ้ยส้มทั้งตัวเลยเหมือนเขาไปคลุกแบบฝุ่นมา จำเป็นจะต้องโละเอาที่นอนมาซัก แล้วก็ยังแปลกใจตัวเองว่าทำไมวันนั้นเราจามๆเนาะโอ้โหแล้วตัวส้มมากส้มตรงคออ่ะ ไอ้ลูฟี่อ่ะไอ้ตัวร้ายอ่ะ นะคะ ทุกวันนี้ก็ยังส้มอยู่ไม่เข้าใจว่าไปคลุกอะไรมา ต่อมาค่ะ วิ่งไล่จับวิ่งหนีกันสนุกคุณสนุกคุณ alert บอกเลยแค่คิดถึงก็กระหยิ่มยิ้มย่องบางคนทำอยู่เนี่ยนะคะ อุ๊ยแต่ไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกว่าแกล้งอย่างเดียวนะมันสัมผัสว่าคุณเลียนแบบพฤติกรรมด้วยคุณไปเลียนแบบพฤติกรรมอะไรบางอย่างหรือเปล่าตอนนี้ มีอะไรที่คุณเสพเป็นพิเศษแล้วคุณไปเลียนแบบพฤติกรรมคำพูดการแต่งตัว หรือบุคลิกเขาหรือเปล่า สารภาพมา อย่านะอย่าให้เห็นว่าไปคลานตามแมวนะ ทำไมแม่หมอเห็นแบบนั้นน่ะ เหมือนทำท่าทำทางเสียงไป คุณทำอะไร ที่ขำๆนี่คือใช่ใช่ไหมเนี่ย ไปเลียนแบบพฤติกรรม อะ มาดูต่อสิให้ทำอะไรต่อ เลียนแบบลูก ใช่ไหมล้อเลียนด้วยเราไม่ใช่แค่เลียนแบบ ไม่ได้เลียนแบบเพราะอยากล้อเลียนด้วยแอบแกล้งด้วย เฮ้ยแนะนำให้เราไปดื่มเบียร์เหรอ มันไม่ใช่แค่เบียร์อย่างเดียวก็ได้อะ แม่หมอคิดว่าคุณต้องไปหาอะไรอร่อยกินอะ เนี่ยหลบกินอยู่ใต้โต๊ะเนี่ย เบียร์ไม่เอาข้ออ้าง สมมุติว่าเขาจะมีงานรื่นเริงสังสรรค์คุณอาจจะเมาดิบอะเขาก็จะเขาว่าเมาดิบปะฉันไปกินกับแก้ม ฉันไม่เอาแอลกอฮอล์แต่ฉันแอบเนียนไปกินกับแก้ม ฉันไปแบบอยู่กับบรรยากาศรื่นเริงแต่ฉันเนียนไปหาอะไรอร่อยๆกิน <laughs> หลบอยู่ใต้โต๊ะด้วยแอบกินด้วย คนอื่นจะกินสุราอะไรก็แล้วไปฉันไปหาของอร่อยกิน แม่บอกว่าส่งท้ายปีนี้คุณต้องอ้วนขึ้นคุณเจริญอาหารเกินไป คุณ enjoy eating แล้วดูไม่ออกแดดด้วยนะ <laughs> หลบกินอยู่ด้วยนะ เนี่ยแล้วพลังงานแบบเนี้ยหลายๆคนกินไปเปิดอะไรดูไปเพลินเรื่อยเฉอยนะเนี่ย มันเป็นความสุข หลบกินเอาไปนั่งกินไม่ต้องกินกับใครกินคนเดียวก็ได้เดี๋ยวทำอะไรเพลินๆกินไปด้วยเดี๋ยวสารภาพมาตอนนี้มีใครยังกินของอยู่ไหมคะตอนฟังไลฟ์แม่หมอเนี่ย หรือคิดว่าเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินไปทำอะไรกินหรือทำอะไรกินอยู่ปะเนี่ย อื้อหือ <laughs> กินข้าวอยู่คุณพระ กินมะม่วงหิมพานต์แต่ละคนคุณ <laughs> คุณมีความสุขกับการกินมาก หลากหลายด้วยกินแตงโมอยู่ด้วย กินปูไทยคุณพระ บางคนนี่เหมือนกับแก้มเลยนะ เออ กินรสจัดด้วย กินของหวานด้วย Enjoy eating สุดๆ เทปมาแล้วทันตะวันไปซะอีก โอ้โห แล้วคุณทำมันอยู่แล้วอะ ฟัง <laughs> ไม่ได้ฟัง ดูแล้วเหมือนกับตุนของกินด้วย ไปช้อปปิ้งก็ไปตุนของกินเข้าตู้เย็น ไปร้านสะดวกซื้อก็ไปซื้อแค่ของกิน ไม่มีอะไรที่คุณซื้อนอกจากของกินช่วงเนี้ย เดี๋ยวช่วงปีใหม่รถมันจะเยอะฉันตุนของไว้ดีกว่า ช่วงปีใหม่ใครจะไปไหนก็ไปฉันกินของสบายใจชิล เรามันเป็นอย่างนี้เราอะ หมูกระทะบุฟเฟ่เดี๋ยวฉันจัดการเองไม่ต้องไปร้าน หุ่นอะไรนะหุง ตุ๋น อุ่น ต้มนึ่ง ปิ้ง มาครบ ระวังโซเดียมมันเกินเด้อ มา ขอดูต่อ อ้าว กระโดดลงชามชาบูไปแล้ว ไม่ต้องพูดอะไรแล้วคุณ ปีใหม่คุณส่งท้ายด้วยการชาร์จแบตการตุนของกินล้วนๆ ดูสภาพ โอ๊ยขำไม่ไหวอ่ะ ไม่ว่าจะอ่านต่อได้ไหมอ่ะ โอ้แหวกว่ายในชามชาบูอ่ะ อะไรเนี่ย นี่คือสรณะสูงสุดของคุณ โอ้โห จัดถ้วยจัดจานเต็ม ตอนเนี้ย คือกระโดดลงไปในชามชาบูเลยค่ะแหวกว่ายอยู่ในนั้นเลย อยู่ในของกินเลย มันอาจจะเป็นการสะสมพลังช่วงสิ้นปีไง ไปกิน MK ใช่ไหมโอ้ใช่เลยเนี่ย ของสดใหม่ กินของสด กินของใหม่ กิน อ่ะส่วนใหญ่คนไม่ค่อยกินของทอดนะเนี่ยแม่หมอเห็นต้ม เห็นนึ่ง อ่ะเห็นแบบตุ๋น เห็นอะไรอย่างเงี้ย เออ ตลกไพ่มากอะ อร่อยอร่อยกับอาหารการกิน 3ใบนี้คือปีนี้ ไม่มีออกเดท ไม่มีไปเคาน์ดาวน์ มีใครไหมจะกินองุ่น มีใครไหมเนี่ยจะกินองุ่น 12 ลูก สิ้นปีเนี่ย จะเอาเคสนี้ไปใช้เนี่ย ทำได้นะเนี่ย เขาแนะนำนะเนี่ย แอบกินองุ่น 12 ลูกใต้โต๊ะเนี่ย ก่อนจะปีใหม่เนี่ย เคยอ่านทฤษฎีนี้ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดู3ใบหลัง3ใบหลังจะเป็นพลังงานปีหน้า แล้วแต่จะทำให้ทำให้หมอก็แซวเล่นก็มันหลบกินอยู่อยู่ดีมันก็ผุดขึ้นมาเฉยๆว่าเนี่ยมันมีโอกาสจะแบบไปหลบกินอะไรทำพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์มูเตลูเงียบๆของตัวเองอยู่อะไรเงี้ย12ลูกอ่ะเขาถือว่า12มันคือการเดินทางครบรอบ1ปีครบรอบจากครบรอบชีวิตถ้าใครโสดนานๆน่ะกินองุ่นเขาก็บอกจะแบบจะสิ้นสุดความโสดเจอสิ่งใหม่ๆเพราะบ้าน12มันคือบ้านของจิตวิญญาณบ้านของกรรมเก่าบ้านของอะไรที่มัวเมาพอกินมันจบไปแล้วแบบบางคนเขาบอกว่ากิน1ลูกอธิษฐาน1อ่ะ1นาที1วินาทีก็กิน1นาทีก็กินแต่แม่หมอแนะนำ ไม่ได้แนะนำอย่างนั้นแต่แบบมันก็อันตรายเกินไปนะคะ แต่คุณต้องไปทำอะไรสนุกสนุกแน่ๆหมอคิดว่าสิ้นปีเนี้ยแต่คุณอยู่กับอาหารการกินนั่นแหละ You are what you eat ชีวิตฉัน สาระเดียวที่ยึดติดในโลกใบนี้คือเรื่องของการกิน เพื่อนไม่มีคบไม่ได้สนใจ ขอให้มีของกินของใช้พรั่งพร้อมพอแล้ว มาดูปีหน้ากัน ปีหน้าคุณเบ่งบานมากเลยค่ะ ปีหน้าคุณอยู่ในสวนดอกไม้เบ่งบานคุณปลูกดอกไม้ของคุณสำเร็จคุณมีความสุขว้าวว้าวว้าว จะได้ไปไหนไม่รู้อ่ะจะได้ไปเที่ยวสวนดอกไม้ หุยสวยมากอ่ะ มันเป็นพลังงานของการได้กลิ่นของความสุขอ่ะได้กลิ่นไอของความสดชื่นสดใสอ่ะ เป็นพลังงานที่น่ารักเฮ้ยแล้วคุณตะมุตะมิขึ้นด้วยตอนนี้คุณใส่กางเกงตอนนี้คุณใส่กระโปรงอ่ะแม่หมอจะพูดว่าปีหน้านะคะความเป็น feminine คุณจะตื่นขึ้นทั้งผู้ชายผู้หญิงความเป็น feminine คือ Lucky Girl Syndrome อ่ะคือคนที่อ่อนโยนมีความสุขตะมุตะมิสวยขึ้นออร่าจับ รายล้อมไปด้วยพลังงานดีๆ 100% อาจจะมีสวนสวยๆอยู่ไปเที่ยวสวนสวยๆหรือท่ามกลางกลิ่นตัวหอมขึ้นตัวเองแต่งชุดที่เหมาะกับตัวเองสุขภาพดีขึ้นสุขภาพจิตดีขึ้นมันมีออร่าของความสุขอะแล้วอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและบรรยากาศไวบเรชั่นดีมากปีหน้า เลิศนะ เฮ้ยชุดสีชมพูด้วยวูนกเนกเอ็นดูเอ็นใจมากทุกสรรพสิ่งว้าวมา ดูต่อค่ะอีก2ใบ อารมณ์เจาะเราอารมณ์เจาะ ใครที่ผมสั้นผมยาวขึ้นแน่นอนมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ แบบดูแลเส้นผมตัวเองดีขึ้นน่ะ สวยขึ้น บอกเลยสวยขึ้น ออร่าเปล่งประกายไพ่ใบเนี้ย ออร่าของความสุขของความสวยของความเป็น feminine มันมากขึ้นค่ะ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเยอะขึ้นด้วย บรรยากาศก็ดีชีวิตก็ดี ไม่ดูไม่เครียดเลยอะ ขอดูต่อ และ โอ้โห อยู่กับน้องหมาน้องแมวเหมือนเดิม แต่สีสันมันสดใสขึ้นอ่ะ คุณจะมีพื้นที่ส่วนตัวค่ะ จะทำอะไรเวลาไหนก็ได้ทั้งนั้นน่ะ ปีหน้าอิสระมากเลยนะ สัตว์เลี้ยงเข้ามาหาเนี่ย สัตว์เลี้ยงเข้ามาหาคือ empathy มันไม่ใช่แค่สัตว์ มันคือคนที่จะมาพึ่งพา ทุกอย่างจะเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ได้พยายามอะไรอะ คุณโคตรชิลอ่ะปีหน้า ไม่หมอพูดเลย แล้วมันเหมือนมันมีห้อง มันมีพื้นที่ส่วนตัวที่จะทำอะไรก็ได้เวลาไหนก็ได้อะ หลับสนิทขึ้น สบายใจขึ้น หลั่นล้ามาก ขออีกใบหนึ่งค่ะ ปีน และสีชมพูมาหมดเลยค่ะ เสื้อก็สีชมพูเห็นปะ Thank you มันจะมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องขอบคุณ และมีคนมาขอบคุณคุณ บอกไม่ถูก บอกไม่ได้ บอกไม่ได้ รู้ ตามนั้น ขอบคุณที่เธอเกิดมา ขอบคุณที่ได้มาเจอเธอ เข้าใจที่พูดปะ แม่หมอพูดนะ ใครบางคนอธิษฐานให้เจอคุณ เขาได้เจอ มันเป็นของขวัญที่เขาแบบอยากขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ได้เจอคุณ เฮ้ย เราอ่านมาถึงจุดนี้ได้ไง แม่หมอไม่คิดว่ามันจะหักมุมขนาดนี้ คิดว่ามันจะหลั่นล้าอยู่กับตัวเองไป แต่ไพ่มันบอกค่ะว่าพลังงานมันเป็นมัสคิลีน ที่จะมาขอบคุณ คุณเคยขอบคุณใครสักคนไหม เคยเห็นใครสักคนแล้วรู้สึกว่าขอบคุณที่เกิดมา ปีหน้ามันจะมีคนมาพูดแบบนั้นกับคุณอะ มันอาจจะมาในหลายรูปแบบก็ได้ มันจะต้องมีคนมาพูดกับคุณว่าขอบคุณที่เกิดมา ขอบคุณโลกใบนี้ ขอบคุณทุกอย่างในชีวิตที่ผ่านพ้นมา คุณเข้าใจปะ แม่หมอคิดว่าคุณเคยเป็น ฉันรู้สึกขอบคุณทุกอย่างในชีวิตที่ผ่านมา เพราะฉันมีวันนี้อะ เก็ตปะ ปีหน้าคุณจะเป็นพลังงานนั้น แล้วมันจะมีคนที่เป็นพลังงานนั้นมาเจอกับคุณ ที่รู้สึกว่ามันขอบคุณจริงๆที่ได้เกิดมา คนอื่นอาจจะบอกโลกมันน่ากลัว โลกมันแบบว่า ไม่ใช่ คุณจะรู้สึกโลกมันสวยงาม ขอบคุณที่เกิดมา ขอบคุณที่เลือกเส้นทางนี้ ขอบคุณที่เป็นแบบนี้มา ขอบคุณที่เจออุปสรรคนี้ ขอบคุณที่เจอบททดสอบนี้อะค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่คุณไง มันจะมีคนมาร่วมขอบคุณและมาขอบคุณคุณด้วย แล้วเวลาคำขอบคุณมาอยู่บนฟ้า เหมือนคุณจะได้รับคำขอบคุณและคำตอบแทนจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะรับรู้นะ คุณจะเป็นผู้รับได้ปีหน้า ว้าวปะ ก็ feminine มาแล้วเป็นผู้รับได้ เป็นอ้าแขนรับ เปิดใจรับ สุดๆเลย 6 ใบนี้ อ่ะ ปีนี้ไม่ว่ากันไปกินให้เต็มที่นะ แต่ก็ดูแลเรื่องไขมันความดันเบาหวานบ้างนะจ๊ะ ให้ดูใต้กองสำรับแวบๆ แล้วบางคนอาจจะใจเต้นแรง หลับตาก่อน หลับตาเดี๋ยวนี้ แล้วเดี๋ยวให้ลืมตามาดู แม่หมอนับ1ถึง6คุณค่อยลืมตา อ่ะ หลับตาซะ 1 2 3 4 5 6เห็นยัง ไม่ต้องอ่าน ไม่ต้องอ่านหรอก แล้วมันคือเลข14เลข14คือไพ่ยิปซีคือ Temperance Temperance คือถ้วย2ใบ แมวยังไปปิ้งปลาให้คุณเลยอะ ปีหน้าหลายๆคนจะใช้ชีวิตเหมือนเจ้าหญิงนะ อาจจะมีคนมาเปย์นะ มีคนมา support มีคนมาดูแล ได้แค่นั้นแหละ ได้แค่นั้นจบ ผ่านไปจ้ะ จบแล้วค่ะ มันเป็นการ manifest ที่สนุกสนุก มันจะเป็นช่างมันเถอะ มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะ คุณ happy อยู่แล้วนี่ คุณเจริญอาหาร แล้วที่สำคัญขอ มันมาสายอาหารด้วย เข้าใจที่พูดปะคือที่มาก็มาใส่อาหารด้วย บางคนบอกแม่หมอเราไม่เคยเข้าครัวเลยนะแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนมาเข้าครัวให้ แล้วไพ่ใบที่หล่นไปอะคุณ อันนี้คือใต้กองสำรับแล้วไพ่ใบที่หล่นไปก็ไพ่ใบนี้ เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมแม่หมอรู้สึกว่า คุณจะได้คนรับใช้ใหม่เหรอ หุยน่ารักมาก Family Man สุดๆ Family Man สุดๆ ไม่ได้แปลว่าต้องมาทำงานบ้านแต่นี่คือ Family Man เก็ตป่ะ อ่อนโยนละมุนละม่อมตะมูตะมี อูจบจบจบแค่นั้น สิงโตตัวนั้น เขาบอกว่าสิงโตตัวนั้นจะไม่ด้อยค่าผู้หญิงคนนั้น จะให้เกียรติและเคารพ ต่อให้เขาจะเป็นเทพหรือเป็นอะไรที่ไหนก็แล้วแต่ เขาจะเป็นสิงโตหรือเป็นแมวน้อยๆให้เสมอ สิงโตมีสองแบบ เป็นสิงโตเป็นราชสีห์กับเป็นแมวน้อย ความสตรองความชัดเจนความสงบจะสยบทุกความเคลื่อนไหว คนที่มีชีวิตและเข้าใจตัวเองและเป็นตัวของตัวเอง ก็ไม่จำเป็นจะต้องพิสูจน์ตัวเองกับใคร เมื่อถึงเวลาที่ใช่ สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ มันพูดได้แค่นั้น อย่าไปอยากได้เลย เขาที่ต้องอยากได้คุณ เก็ตปะ เขาสิต้องอยากได้คุณ เขาต้องเป็นคน take action คุณต้องอยู่ในพื้นที่สง่างามสดใส เดี๋ยวมันรู้เอง ทุกอย่างจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ เข้าใจที่หมอพูดปะ เพราะถ้ามันเป็นอะไรที่ใช่อ่ะ ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้วมันไม่ยาก อะไรที่คุณไม่เคยทำเดี๋ยวคุณก็ทำมัน อะไรที่คุณไม่เคยอ่อนข้อเดี๋ยวคุณก็อ่อนข้อ อะไรที่คุณไม่เคยได้รับเดี๋ยวมันก็ได้รับ มันเหมือนกับคนที่ถึงเวลาแล้วไง แค่นั้น มันถึงเวลาแล้วแค่นั้น พูดได้แค่นั้น โอเค จบ จบด้วยความหนุกหนานวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเบิกบานใจไปเจริญอาหารของตัวเองต่อ ก็จะไปหาอะไรกินเหมือนกัน นี่คิดไว้เหมือนกันว่าจะไปลองกินไวน์กับชีสดู แต่คิดไปคิดมาก็มันก็แพงไปไวน์มันแบบไม่ค่อย healthy เราก็จะไปกินแป้งข้าวหมากแทน เคยกินแค่แป้งข้าวหมากปะ แป้งข้าวหมากก็มีพลังงานของแอลกอฮอล์นะ แต่มันฉ่ำมากเวลาแช่ตู้เย็น ก็ไม่ถ้าเขาให้กินอาหารได้นะคะ วันที่แม่หมอไลฟ์สดวันนั้น อาจจะมากินอาหารด้วยกันก็ได้มาร้องเพลงมากินอาหารชิลๆเหมือนเราอยู่คนละที่ โอเค มันหวานแล้วก็เอาน้ำมันออก คุณเคยเห็นปะเอาน้ำออกมาอย่ากินน้ำที่ฉ่ำๆกินเมล็ดแป้งมันนิดหน่อยกินเมล็ดอะไรข้าวมันนิดหน่อย ชื่นใจ ก็พูดไปนะคะ โอเคปะแยกย้ายขอให้มีความสุขแล้วก็ เป็นช่วงท้ายปีที่ happy เนาะพรุ่งนี้วันลืนวันเรื่องไม่รู้จะมาหรือเปล่า หรือจะมาอีกทีก็คือหลังวันที่ 28 เลยค่อยว่ากัน ถ้าแม่หมอไม่ได้มาหมอก็จะทำคลิป แล้วก็ทำคลิป random ลงบ้านแดงนะคะ แล้วหมอจะตัดช่วง ตัดช่วง pick a card ไปลงบ้านแดงนะคะ แต่แล้วก็ช่วงที่เราคุยเล่นอาจจะตัดสักเล็กน้อยเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ไปละ see you.